อ่านะครับก็สวัสดีนะครับนะวันนี้นะครับวันพฤหัสบดีนะครับนะ เรามาดูไลฟ์สดกันนะครับที่นี่นะครับ คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับรถยนต์มือสองสมุทรสาครนะครับกับผมนะครับผู้บรรยายนะครับก็คือแอดมินบิวนะครับนะ ก็วันนี้นะครับเรามาจัดหนักนะครับลดราคาแบบพิเศษพิเศษพิเศษไม่รู้จะพิเศษยังไงนะครับนะก็ บอกเลยว่ารถมานะครับมูลค่าร่วม หนึ่งแสน บาทนะครับเกือบ หนึ่งแสน บาทนะครับนะก็บอกว่า อะไรจะลดอลังการขนาดนี้นะครับนะก็สิทธิประโยชน์ตรงนี้นะครับเพื่อลูกค้านะครับนะเราเหมือนคืนกำไรให้กับลูกค้านะครับ ช่วงสิ้นปีนะครับนะถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ละกันนะครับนะสำหรับ ใครที่ตัดสินใจเลือกซื้อรถคันนี้ไปนะครับนะก็รถคันนี้นะครับ คือ isuzu dmax นะครับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับ เป็นรถสี่ประตูนะครับ X Series นะครับนะ ก็ก่อนที่จะไปดูไปชมกันนะครับก็ขอฝากนะฮะกดแชร์กันคนละหนึ่งแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับนะสำหรับการไลฟ์สดแบบนี้ลดราคาถึงขนาดนี้นะครับนะไม่แชร์ก็ ใจร้ายกันไปนะครับนะ เกือบ หนึ่งแสน บาทเลยนะครับนะกับมูลค่าตรงนี้นะครับสวัสดีนะครับคุณจินดาครับสวัสดีครับคุณอรุณีนะครับและสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ หกผู้ชมนะครับนะฝากกันนะฮะช่วยกันกด แชร์นิดนึงนะครับคนละหนึ่งแชร์เท่านั้นเองนะฮะนะก็เดี๋ยวผมแอดมินนะฮะขออนุญาต แชร์สักสามกลุ่มนะครับนะระหว่างนี้เราก็ดูรถกันทางๆนะครับนะดูรอบๆคันกันนะครับ คันนี้นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับนะเป็นสีขาวมุกนะครับ แล้วก็ดีไซน์นะครับเป็นตัวพิเศษนะครับ X Series นะฮะ บอกเลยว่า สวยมากๆนะครับนะสำหรับรถคันนี้นะครับ ใครที่มองหารถกระบะสี่ประตูปีใหม่ๆวิ่งน้อยๆนะครับนะ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มนะครับ ตอบโจทย์เลยนะครับนะ ใครไม่ซื้อบอกเลยนะครับว่าพลาดนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเทียบราคาตลาดแล้วเนี่ยฮะเราขายต่ำกว่า ราคาตลาดนะครับนะ ผมขอแชร์แป๊บหนึ่งนะฮะหนึ่งสอง นะฮะ อ่ะโอเคผมแชร์ พอแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรถกันนะครับ รถคันนี้นะครับตอนแรกเลยนะครับนะเราตั้งราคาไว้นะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนนะครับหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาตอนแรกนะครับนะที่เราขายนะครับนะ แต่นะครับแต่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 วันนี้นะฮะเรามาขายนะครับในราคาพิเศษนะครับ เหลือเพียงหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับลดมาเยอะมากเลยนะครับจาก เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เหลือ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู รายละเอียดตัวรถกันนะครับก่อนที่จะมาคุยเรื่องรายละเอียด ของเรื่องการผ่อน ส่วนลดต่างๆนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาคั่นเวลาดูรถกันก่อนละกันนะครับ ก็มาเริ่มแรกกันเลยนะครับนะ รถคันนี้นะครับ เป็น หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับนะตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับนะกับโคมไฟหน้านะครับสวยๆแบบนี้นะครับนี่ไฟ Daylight นะฮะ แล้วก็มีไฟ โปรเจคเตอร์นะครับนะด้านในนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนะใหม่ๆนะครับโคมใสๆแบบนี้นะครับนะ ส่วนด้านหน้านะครับมีการ ตัดลวดลายนะครับนะ เป็นสีแดงนะครับโลโก้สีแดงนะครับให้ความรู้สึกสปอร์ตนะครับแล้วก็ดู ดูดุดันนะครับนะกระจังหน้านะครับคันนี้จะเป็นออกสี เทานะครับเข้มๆนะครับนะ สวยๆกันเลยนะครับ อ่ะถัดมานะครับตัวเม็ดสีนะครับเราให้ดูเม็ดสีกันหน่อยนะครับเป็นสีขาวมุกเดิมจากโรงงานนะครับนะ สวยๆนะครับสีขาวมุกนะครับนะดูแบบว่า คุณหนูนะครับมีตังมีระดับนะครับนะสำหรับสีขาวมุกนะครับ อ่ะถัดมานะครับก็จะเป็นไฟนะครับ ตัดหมอกนะครับนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนะ มีการตัดด้วยสีเทา นะครับเข้มๆนะครับเม็ดมุกเห็นชัดเจนนะครับสวยๆนะครับ แล้วการดีไซน์นะครับกันชนหน้านะครับนะเป็นลักษณะ ของ ตัว X Series นะครับนะมีการตัดด้วยสีแดงนะครับนะรูปทรงดู สวยงามสปอร์ตนะครับนะสำหรับด้านหน้านะครับของรถคันนี้นะครับ ถัดมานะครับบริเวณฝากระโปรงหน้านะครับก็มีการตัดลวดลายนะครับ นะคล้ายๆอ่ารังผึ้งหน่อยๆนะครับนะแล้วก็มีขอบสีแดงนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะ เป็นไงฮะแค่ด้านหน้าก็กินขาดแล้วใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อนะครับ สวัสดีนะครับแปดผู้ชมนะครับสวัสดีคุณพงษ์บางคนทีนะครับสวัสดีคุณ เจ โอ ซี เอส นะครับ ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะฮะขออภัยด้วยนะครับกลัวสะกดผิดนะฮะ สวัสดีนะครับคุณเชื่อหมอหมอเรียนมานะฮะ สวัสดีนะครับคุณณพัก อ่าขอโทษนะครับอ่านไม่ถูกนะฮะขออภัยนะครับสวัสดีนะครับคุณคมเลวัฒน์นะครับสวัสดีครับ ฝากกันช่วยกดแชร์กันนิดนึงนะครับนะอ่ะไปดูกันต่อฮะ ถัดมานะครับล้อนะครับนะรถคันนี้นะครับมาเป็นล้อเดิมนะครับจากโรงงานนะครับ เป็นล้ออลลอยนะครับเป็นลายพิเศษนะครับสำหรับตัว X Series นะครับ นะล้อนี้เป็นล้อขอบสิบแปดนะครับนะ มากับยางบิสโตนนะครับกับขนาดสองห้าห้าหกสิบนะครับอ่า ถัดมานะครับด้านข้างนะครับนะกระจกข้างนะครับไฟเลี้ยวอยู่ บริเวณตรงนี้นะครับด้านล่างนะครับสังเกตง่ายนะครับเวลาเปิดไฟนะฮะ นะโลโก้ด้านข้างนะครับตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะครับ Highlander นะครับนะ เป็นสีแดงนะครับพิเศษนะครับนะปกติเป็นสีเงินนะครับอันนี้เป็นสีแดงนะ อ่ะด้านล่างนะครับก็จะมีบันไดนะฮะ รถตัวสูงนะครับก็ต้องมีบันไดนะครับก็สวยๆนะครับนะกับการดีไซน์ของเขานะครับนะ ประตูจับนะครับเป็น โครเมียมนะครับ แล้วก็รองรับนะครับ keyless นะครับนะสะดวกสบายนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับ เรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับนะ ด้านท้ายนะครับ ก็จะมีกันชนนะครับกันชนท้ายนะครับเป็นโครเมียมนะครับนะเดี๋ยวเราจัดการขัดให้ใหม่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับนะ ใสปิ๊งสวยแน่นอนครับ แล้วก็มีเอ่อเป็นลักษณะสเกิร์ตด้านท้ายนะครับนะ รับมุมเก็บขอบเข้ากันดีนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังนะครับ บริเวณกระบะนะครับก็จะมีคล้ายๆเขาเรียกอะไรอ่ะผมไม่แน่ใจนะครับผมขอเรียกว่าซุ้มแล้วกันนะฮะ นะก็แบบว่า เก็บขอบนะครับรอบๆนะครับก็ดูแบบว่า แน่นๆครบๆดีนะครับนะ อ่ะ ถัดมานะครับไฟท้ายนะครับนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นะกับการดีไซน์ของเขานะครับนะ ไฟเบรกนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ สว่างนะฮะชัดเจนนะครับ อ่ะนี่นะครับ X Series นะครับนะ ดี ดี ไอ นะครับ Blue Power นะครับนะ นี่ครับถัดมานะครับบริเวณ ตรงกลางนะครับของฝาท้ายนะครับนะก็ลวดลายเหมือนกันนะครับกับฝากระโปรงด้านหน้านะครับ มือจับนะครับโครเมียมเช่นกันแล้วก็มีกล้องมองหลังนะครับสะดวกสบายนะครับในการขับรถนะครับ มองง่ายนะครับนะ อ่ะเพจถัดมาครับ isuzu นะครับก็พิเศษนะครับตัว ดี X Series ก็จะเป็น ตัวอักษรสีแดงนะครับแล้วก็ dmax เป็นลักษณะโครเมียมนะครับเดี๋ยวเราขัดให้ใหม่นะครับบอกเลยว่าเงาวิ่งแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นพิเศษนะครับ isuzu หกสิบ ปีนะครับนะมีโลโก้แบบนี้นะครับสวยๆนะครับ อ่า เป็นไงกันบ้างฮะกับการรีวิวภายนอกนะครับนะ สวยๆแบบนี้นะครับรถกระบะสี่ประตูนะครับนะกับราคา ลดพิเศษสุดๆนะครับเฉพาะรายนี้นะครับนะเหลือ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับนะ จาก เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับเหลือ หกสี่เก้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะครับก็สวัสดีนะฮะ หกผู้รับชมนะครับสวัสดีนะครับคุณวัดนะครับนะ ขอฝากกันคนละหนึ่งแชร์นะครับนะเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กับการลดราคาแบบว่า มหึมาเลยนะครับนะกับ รถจัดหนักขนาดนี้นะครับอ่ะดูกันต่อฮะบานประตูนะครับนะ ฟิล์มนะครับ ก็จะแบบสีเข้มหน่อยนะครับแต่ก็มองเห็นชัดเจนนะครับนะ เดิมๆนะครับจากศูนย์นะครับนะ อ่ะแล้วก็ถัดมานะครับตัวบานประตูนะครับนะ ลักษณะการดีไซน์นะครับ เป็นหนังนะครับนะ พลาสติกลักษณะแบบยืดหยุ่นนะครับอย่างดีนะครับผมไม่รู้เรียกอะไรนะครับขออภัยด้วยนะ อ่ะถัดมานะครับมือจับนะครับเป็นโครเมียมนะครับนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีการเล่นลวดลายนะครับนะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็มีโลโก้นะครับเป็นตัว X นะครับก็คือ X Series นั่นเองนะครับ รุ่นอื่นไม่มีนะครับมีแค่รุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ อ่ะถัดมานะครับ บริเวณที่พักแขนนะครับนะลักษณะนุ่มนิ่มเลยนะครับ เป็นหนังนะครับเย็บด้วยด้ายแดงนะครับ ให้ความรู้สึกดูสปอร์ตนะครับอ่า ถัดมานะครับปรับกระจกนะครับก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับนะตรงนี้นะครับ อ่า ดูซอกในกันหน่อยนะครับนะ ซอกในเดิมๆนะครับนะน็อตไม่มีการถอดแกะขยับนะครับเห็นไหมฮะ จุด mark จากโรงงานนะครับสีชมพูสีเหลืองนะครับยังอยู่ดีนะครับนะไม่มีการ หายไปไหนนะครับนะ นี่นะครับซอกนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ ซอกนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับน็อตไม่มีการแกะขยับนะครับนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะถัดมานะครับภายในนะครับ ก็ บริเวณคอนโซลนะครับนะเป็นพวงมาลัยนะครับหุ้มหนังนะครับมีการเย็บนะครับด้วยด้ายสีแดงนะครับนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนะกับโลโก้สีแดงนะครับ isuzu นะครับพิเศษนะครับของรุ่น X Series นะครับนะ ปรับกระจกข้างนะครับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ อ่าเป็นไงฮะ เดี๋ยวผมขอปิดวิทยุก่อนนะครับเสียงแทรกนะครับนะ อ่ะถัดมานะครับก็ เบาะนะครับเบาะเป็นลักษณะหุ้มหนังนะครับนะมีการเย็บนะครับด้วยด้ายสีแดงนะครับ นะแล้วก็พิเศษนะครับเห็นไหมครับมีการปักนะครับว่าเป็นตัว X Series นะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับสวยมากนะครับเบาะสวยๆนะครับไม่ยุบนะครับ ไม่แตกนะครับนะ เพราะว่ารถวิ่งน้อยนะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับนะว่ารถคันนี้วิ่งไปอยู่ที่เท่าไหร่นะครับนะ ก็อ่ะนี่นะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับรถคันนี้นะครับ วิ่งอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับนะกับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับวิ่งอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเมตรนะครับถือว่าวิ่งน้อยนะครับนะ ไมล์แท้นะครับรับประกันนะครับกล้าการันตีนะครับนะ อ่ะถัดมานะครับบริเวณคอนโซลกลางนะครับนะ นี่นะครับก็จะมีหน้าจอนะครับ สะดวกสบายในการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยุนะครับ ซี ดี นะฮะ ยู เอส บี บลูทูธนะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็คือบริเวณชุดเครื่องปรับอากาศนะครับพัดลมแอร์นะครับนะลักษณะหมุนนะฮะนะกลมๆนะครับใช้งานง่ายนะครับ ถัดมาอีกนะครับก็จะมี power outlet นะครับนะแล้วก็รูของ ยู เอส บี นะครับหนึ่งช่องนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับนะหกสปีดนะครับ เกียร์ถอยหลังอยู่บริเวณด้านซ้ายนะครับนะโยกซ้ายแล้วก็ขึ้นด้านบนนะครับคุณก็จะได้เกียร์ถอยหลังนะครับ นี่นะครับรวมๆนะฮะ ส่วนบริเวณห้องโดยสารนะครับก็จะเป็นลักษณะสีเทาเข้มๆนะครับนะ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขึ้นไปด้านบนหน่อยนะครับ โอเคนะฮะนะอันนี้ก็จะเป็นป้ายราคาของเรานะครับ บอกเลยนะครับว่าลดแล้วลดอีกนะครับอ่าไม่เชื่อเราดูนะฮะ นี่นะครับ แรกเริ่มนะครับจริงๆเราเคยขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ด้วยนะครับนะตอนแรกเลยนะฮะ นะและที่ผมบอกนะครับลดเหลือ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็ล่าสุดลดอีกนะครับเหลือ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะฮะและสุดท้ายนะครับวันนี้ เราขายราคาสุดพิเศษพิเศษสุดนะครับอยู่ที่ หกแสนสี่ห หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับนะสำหรับ การตัดสินใจซื้อรถกระบะ dmax สี่ประตูนะฮะสักคันหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่ามากๆนะครับ อ่ะเรามาดูกันต่อนะฮะ ก็บริเวณคอนโซลหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะมี เดี๋ยวนะผมขออนุญาตเปิดกระจกหน่อยนะครับมืดอ่ะ นะครับด้านบนนะฮะก็สามารถเปิดแล้วก็เก็บของได้อีกนะครับแล้วก็มี ตรงนี้นะฮะ อ่าเป็น power outlet นะครับอีกช่องหนึ่งนะครับเอาไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะฮะ สะดวกสบายนะครับนะ ปิดก่อนนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไร อ่าตรงนี้ก็จะเป็นที่ ใส่แก้วน้ำนะครับนะ ไม่ว่าจะซื้อ Starbucks Amazon หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะชาพยอมนะฮะ ก็วางได้นะครับสะดวกสบายนะครับนะ อ่า โอเคแล้วก็ดูช่องเก็บเอกสารหน่อยครับ นี่นะครับโอ้โหเล่มใหญ่มากเลยนะครับนะหนักอึ้งนะครับ บอกเลยว่าเอกสารอยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่มือนะครับสมุดวารันตีนะฮะ นะผมขอไม่แกะออกมาแล้วกันนะครับนะเพื่อกำชับ กระชับเวลาหน่อยนะครับ อ่ะโอเคนะฮะเรามาดูกันต่อนะครับกับ ด้านเพดานด้านบนนะครับนะ ก็จะมีที่บังแดดนะครับเป็นลักษณะพับนะครับสำหรับตัวกระจกนะครับนะ ด้านคนขับก็ยังไม่เคยแกะซองพลาสติกเลยนะครับ อ่า แล้วก็ไฟเพดานนะครับ เป็นลักษณะแบ่งเป็นสองด้านนะครับมา แล้วก็ช่องเก็บแว่นนะฮะ อ่านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนะกับการรีวิวนะครับ แล้วก็ลักษณะของตัวกุญแจนะครับรถคันนี้นะครับเป็นแบบนี้นะครับกุญแจรีโมทนะครับ นะ สวยๆนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับนะ ถุงลมนิรภัยนะครับแอร์แบ็กนะครับคู่หน้านะครับ อ่าโอเคนะฮะสำหรับ ด้านหน้านะครับของรถคันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อนะครับ ว่าเบาะหลังเป็นยังไงกันบ้างนะครับนะ อ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นเบาะหลังนะครับนะของรถคันนี้นะครับ ประตูด้านหลังนะครับนะดีไซน์ลักษณะเดียวกันนะครับกับด้านหน้านะครับนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับแต่ไม่มีตัว X ค่าตรงนี้นะครับ แต่ก็สวยเหมือนกันนะครับกับการดีไซน์นะฮะส่วนเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะหนังนะครับเต็มๆเลยนะครับนะ เย็บด้ายแดงเช่นกันนะครับ นี่นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ อ่าเป็นไงฮะ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตดู ดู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  ดูไลฟ์สดนิดนึงนะครับนะว่ามีใครสอบถามพูดคุยกันบ้างหรือเปล่านะครับ อ่า อ่าสวัสดีนะครับคุณ คุณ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  คุณดอกรักนะครับสวัสดีคุณฟลุกนะครับนะสวัสดีคุณวิเชียนนะครับ สวัสดีคุณชัยยุทธนะครับสวัสดีคุณ คนเมืองชลวันนะครับสวัสดีคุณพระอภัยเดินรถนะครับสวัสดีคุณสมบัตินะครับและสวัสดีคุณบอลนะครับนะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับนะก็ตอนนี้อยู่กันนะครับสิบคนนะครับนะกับผมนะครับแอดมินบิวนะครับ ที่นี่ คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับนะรถยนต์มือสองสมุทรสาครนะครับอ่ะ เรามาดูกันต่อนะครับกับรถคันนี้นะครับ ก็ห้องเครื่องของรถคันนี้นะครับนะ นี่นะครับ เครื่องนิ่งๆนะครับเดินนิ่งๆเงียบๆนะครับนะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ Blue Power นะครับนะ เป็นเครื่องสี่สูบนะครับดีเซลนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ และรถคันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นรถกระบะที่ประหยัดน้ำมันนะครับนะโดยอัตรากินน้ำมันนะครับเฉลี่ยนะครับหรือว่าอัตราสิ้นเปลืองนะครับอยู่ที่ประมาณนะฮะ สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรนะครับกินเหมือนรถเก๋งเลยครับนะ รถเก๋งเครื่องเล็กๆนะครับนะถือว่าประหยัดน้ำมันนะครับ อ่ะเรามาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ น็อตนะครับแก้มนะครับไม่มีการแกะขยับนะครับ จุด mark จากโรงงานนะครับสีอยู่ครบเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับ อ่าน็อตไม่มีแกะขยับนะครับโคมไฟหน้าไม่มีการถอดนะครับ คานเดิมๆนะครับนะ นี่นะครับ ป้ายเพจนะครับอยู่ครบนะครับนะ จุด mark เม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนะ ฝากระโปรงนะครับน็อตไม่มีการแกะนะครับ ฝากระโปรงสวยๆเดิมๆจากโรงงานนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับนะ ยางซีลนะครับ นี่นะครับจิกให้ดูนะครับนะ ปกติเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆเลยนะครับนะกับรถคันนี้นะครับ วิ่งน้อยปีใหม่ราคา ถูกถูกเลยนะครับนะอ่ะ สวัสดีนะครับคุณเอกรัตน์นะครับสวัสดีครับฝากกันกดแชร์นะครับคนละหนึ่งแชร์เท่านั้นเองนะฮะนะ อ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องเรทการผ่อนกันบ้างนะครับแล้วก็เราลดราคาให้เนี่ยพิเศษยังไงนะครับนะก็ รถคันนี้นะครับที่ผมแจ้งไปนะครับล่าสุดนะครับ เหลือราคานะครับ หกแส แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะ ทางนี้นะครับเราลดมาจากเดิมนะครับก่อนหน้านะครับก็คือ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเท่ากับว่าลดไปแล้ว สี่หมื่น ถูกต้องไหมฮะนะ แล้วก็หลังจากนี้นะครับเรามีที่เราจ่ายให้นะครับมีค่าจัด ไฟแนนซ์นะครับและค่าโอนรถนะครับโอนกรรมสิทธิ์นะครับนะ มูลค่านะครับตีประมาณ หนึ่งหมื่น ละกันนะครับนะ แล้วก็ประกันภัยรถยนต์นะครับคันนี้นะครับประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ปีแรกนะครับมูลค่าโดยประมาณนะครับอยู่ที่ไล่ๆประมาณ สองหมื่น บาทนะครับนะสำหรับรถกระบะสี่ประตูนะครับปีใหม่ๆประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะครับ เรามารวมนะครับนะก็คือรถจากเดิมนะครับจาก หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเหลือ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับเท่ากับว่าลดไปแล้วนะครับ สี่หมื่น บาทนะครับ ค่าจัดค่าโอนอีกประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเป็น ห้าหมื่น บาทนะครับและประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับสำหรับรถสี่ประตูนะครับ ปีแรกนะครับมูลค่าโดยประมาณ สองหมื่น บาทนะครับเท่ากับว่าเราลดให้สุดๆนะครับมูลค่ารวม เจ็ดหมื่น บาทนะครับนะขอ sound effect ตบมือหน่อยครับ โอเคนะฮะนะสำหรับรถคันนี้นะครับ มีใครสนใจบ้างไหมครับนะ ใครที่ดูย้อนหลังนะครับก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับที่นี่นะครับบริษัท คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับตั้งอยู่ที่ถนนเอกชัยนะครับนะติดกับห้างแมคโครนะครับจังหวัดสมุทรสาครนะครับนะกับการไลฟ์สดนะฮะ รถกระบะสี่ประตูนะครับ dmax หนึ่งจุดเก้า นะครับ X-Series เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับกับระยะทางการวิ่งนะครับอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับนะ กับรถสวยสภาพดี แบบนี้นะครับนะ เกรด A พรีเมียมนะครับ ไม่รู้จะเอาคำอะไรมาพูดนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มสุดๆคุ้มส่งท้ายปีเก่านะครับนะก็พิเศษไปเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ไลน์นี้นะครับก็ให้สิทธิ์ลูกค้านะครับที่สนใจนะครับนะสำหรับใครที่เปิดดูไลน์นี้นะครับก็ให้ถึงระยะเวลานะครับสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับนะ สิ้นเดือนนี้นะครับ สวัสดีนะครับคุณ อัศวินรัตติการนะครับนะสวัสดีคุณ L I A B นะครับอ่านว่าเรียบหรือเปล่าใช่ไหมผมอ่านถูกไหม สวัสดีนะครับคุณลัคนานะครับสวัสดีคุณประหัตนะครับสวัสดีคุณโมนะครับนะสวัสดีคุณอรัญญานะครับและสวัสดีคุณ ฟิตลี่นะครับนะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับนะ ขอฝากกันคนละหนึ่งแชร์นะครับนะกับการลดขนาดนี้นะครับจัดหนักขนาดนี้นะครับก็แชร์ให้โลกรู้หน่อยนะครับว่า เราลดพิเศษสุดพิเศษนะครับ แถมมากมายนะฮะนะ ลดขนาดนี้นะครับ และก็การดูแลหลังการขายของเราอีกนะครับนะก็รับประกันนะฮะเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู นะครับหนึ่งปีนะฮะ รถสวยๆคุณภาพดีนะครับกล้าการันตีนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายใดๆนะฮะหากตรวจพบ เรายินดีซื้อคืนเต็มราคาที่ลูกค้าซื้อไปนะครับ อ่านะครับก็วันนี้นะฮะก็ขอฝากกันไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับ dmax สี่ประตู X-Series คันนี้นะครับนะสุดยอดแห่งการลดราคานะครับนะมูลค่ารวมประมาณ เจ็ดหมื่น บาทเลยนะครับนะ ฝากกันด้วยละกันนะครับ ไว้เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับวันอังคารหน้านะครับนะว่าจะมาไลฟ์เป็นรถรุ่นไหนคันไหน ก็ไว้เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมและช่วยกันกดแชร์นะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับวันอังคารหน้านะครับนะสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ